วันนี้คณะรัฐมนตรีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีมีการประชุมกันครั้งแรกนะครับการประชุมครั้งนี้ถูกอธิบายจากคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีว่าเป็นการประชุมที่ไม่เป็นทางการนะครับเป็นการประชุมเพื่อที่จะทำให้คณะรัฐมนตรีในชุดนี้ได้รู้ในบางสิ่งบางอย่างที่จะจำเป็นต่อการบริหารราชการแผ่นดิน หลังจากนั้นก็จะมีการแถลงนโยบายในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ จากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการบริหารราชการแผ่นดินบริหารประเทศท่ามกลางบริบททางการเมืองของประเทศไทยที่เป็นอย่างนี้นะครับ ท่ามกลางการวิพากษ์วิจารณ์การจับตามองการเฝ้าดูจากหลายฝ่ายแน่นอนทั้งหมดนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นความกดดันต่อคณะรัฐมนตรีชุดนี้ การบริหารราชการแผ่นดินของคณะรัฐมนตรีชุดนี้จะเป็นอย่างไรและมีแนวทาง ตามนโยบายที่จะแถลงในวันศุกร์นี้อย่างไรเป็นประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในคืนนี้นะครับอยู่กับผมในขณะนี้รองศาสตราจารย์ตระกูลมีชัยครับจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิบูลย์พงษ์ภูลประสิทธิ์ครับจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เริ่มจากอาจารย์วิบูลย์พงศ์ครับมีหลายสิ่งที่คสช.ซึ่งขณะนี้หลายคนเข้ามาเป็นคณะรัฐมนตรีมาเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับอยากจะทำแล้วก็หลายเรื่องก็เป็นความจำเป็นที่จะต้องทำต่อไปอาจารย์คิดว่าคณะรัฐคณะรัฐมนตรีชุดนี้นะครับมีอะไรที่เป็นความจำเป็นที่จะต้องทำเป็นลำดับแรกๆอันจะมีผลต่อเนื่องทำให้การบริหารราชการแผ่นดินในสภาวะประเทศแบบนี้มันไปอย่างราบรื่น
ครับ ครับ ผมคิดว่าก็ต้องเข้าใจความเป็นจริงนะครับ ว่าตรงนี้ไม่ใช่เป็นรัฐบาลโดยปกติอันนี้ต้องยอมรับตรงนี้ก่อนนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นรัฐบาลก็คือยังเป็นรัฐบาล ของคสช.อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าสิ่งหนึ่งที่ได้เปรียบของรัฐบาลชุดนี้ก็คือ จะค่อนข้างมีอำนาจที่จะทำอะไรได้ค่อนข้างเด็ดขาดนะครับ จะไม่มีสภาที่จะ อาจจะเป็นตัวถ่วงในแง่ของการที่จะต้องต่อรองในแง่ของปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าจุดที่รัฐบาลนี้น่าจะดำเนินการก็คือปัญหาที่สืบเนื่องมา อันนำไปสู่การมีรัฐบาลชุดนี้นะครับ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งนะการระบบศาลที่ทำให้เกิดความเป็นธรรมนะฮะเพื่อให้ได้รับการเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะแล้วก็การขจัดปัญหาคอร์รัปชันในประเด็นต่างๆที่ได้มีการยกขึ้นมา ผมคิดว่าประเด็นหลักๆเหล่านี้เป็นประเด็นที่รัฐบาลชุดนี้จะต้องเข้าไปจัดการให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ให้ตรวจสอบได้นะฮะเพื่อดำเนินการเพื่อให้เห็นว่ารัฐบาลเข้ามาในตรงนี้เนี่ยเข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหาตรงนี้จริงๆ ผมคิดว่าอันนี้เป็นระดับแรกที่ต้องสร้างความ สร้างความเชื่อใจจากประชาชนก่อนครับ
ให้ให้ประชาชนให้ชาวบ้านเชื่อใจก่อนว่าจะมาทำเพื่อ
ถูกต้อง
ประเทศชาติจริงๆนะครับนี่เป็นสิ่งแรกนะครับ
ถูกต้องครับ ครับ
อาจารย์ตระกูลครับเมื่อสักครู่อาจารย์วิบูลย์พงศ์บอกว่าควรจะต้องเข้ามาแก้ไขปัญหาในสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก็เกิดปัญหาความขัดแย้งความวุ่นวายความแตกแยกจากประชาชนสองฝ่ายนะครับ อาจารย์คิดว่าณขณะนี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงอะไรรอรัฐบาลชุดนี้อยู่หรือเปล่า มีการพูดถึงเรื่องของกฎอัยการศึกอยากจะเลิก มีเสียงตอบกลับมาบอกว่ายังเลิกไม่ได้พบความเคลื่อนไหวอาจารย์คิดว่านี่นี่คือเป็นความเสี่ยงและครม.ชุดนี้จะจะทำยังไงกับความเสี่ยงนี้หรือไม่
คือความความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของ กลุ่มที่ไม่เห็นด้วยหรือว่ากลุ่มที่เคยมีอำนาจมาก่อนเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับคือทางทางฝ่ายความมั่นคงของคสช.หรือของรัฐบาลเองเนี่ยเขาก็ต้องมีความมั่นใจเต็มที่เขาถึงจะปลดล็อกเรื่องกฎอัยการศึกได้ แต่ผมคิดว่าความเสี่ยงจริงๆและทุกรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งหรือรัฐบาลมาจากวิธีการอื่นใดก็แล้วแต่เนี่ยความเสี่ยงที่ท้าทายในช่วงหกเดือนแรกเสมอคือปัญหาขั้นพื้นฐานของประชาชน แล้วก็ปัญหาขั้นพื้นฐานของประชาชนในขณะนี้ค่อนข้างที่จะรุนแรง นั่นก็คือปัญหาเกี่ยวเรื่องของผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งซึ่งจุดอ่อนของรัฐบาลที่มาในช่วงเฉพาะกาลที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยนะครับคงไม่ต้องระบุว่าเป็นรัฐบาลใดเนี่ยมักจะมีปัญหาตรงจุดนี้ นั่นก็คือ คิดว่าตัวเองอยู่ชั่วคราวแล้วก็ไม่ลงไปสัมผัสปัญหาไม่ลงไปแก้ไขปัญหาสิ่งนี้จึงทำให้ความชอบธรรมของรัฐบาลถึงแม้จะอยู่ชั่วคราวเนี่ยลดอย่างรวดเร็วมาก ดังนั้นรัฐบาลชุดนี้จะต้องพึงระวังแล้วก็ตระหนักในสิ่งเหล่านี้ด้วยเพราะว่าในขณะนี้เนี่ยท่านมีความชอบธรรมจากสิ่งที่ มันเป็นปัญหามาก่อนแต่ว่าถ้าเผื่อท่านทำอย่างเดียวอย่างที่ท่านอาจารย์วิบูลย์พงศ์ว่าไว้อย่างนั้นแค่นั้นไม่พอนะครับ นะท่านหมายความว่าท่านจะจัดการความชอบธรรมหรือว่าจัดการต่อปัญหาในระดับโครงสร้างอำนาจระดับบนแต่ท่านไม่สนใจโครงสร้างของระดับล่างที่เป็นประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างจริงจังมันไม่ใช่เพียงแค่ราคา ราคาน้ำมันหรือราคาก๊าซแต่ผลผลิตทางการเกษตร ที่ชาวบ้านนั้นเนี่ย มันสะท้อนออกมาถึงความสาหัสสากรรจ์มากเลยไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือภาคใต้ ผมผมไปต่างจังหวัดมาผมเห็นแล้วผมอนาถใจนะครับ ที่ชาวบ้านนั้นเดือดร้อนจริงๆแต่ปัญหาก็คือว่าณเวลานี้เนี่ย ระบบราชการที่เป็นอยู่ก็ไม่อาจจะตัดสินใจแก้ไขปัญหาได้ เพียงเพียงแต่ว่าเขารอรัฐบาล และผมคิดว่ารัฐมนตรีที่ประจำกระทรวงต่างๆถึงแม้ว่า จะเป็นนายทหารหลายๆท่านกว่าเกือบครึ่งนะฮะครึ่งหนึ่งเนี่ยครับแต่ผมคิดว่าท่านทั้งหลายเนี่ยได้ทดลองงานมาก่อนแล้วนะ
ครับ ครึ่งหนึ่งฮะ ครับ
เพราะว่าตั้งแต่การรัฐประหาร
อาจารย์ถ้าอาจารย์เป็นคนประเมินเนี่ยผ่านไหมทดลองงาน
คือคือทดลองงานมาสามเดือนเนี่ยยังยังประเมินไม่ได้
นะฮะ
เพราะว่าเป็นการฝึกงานเฉยๆแต่ว่าเมื่อเริ่มทำงานหลังจากแถลงนโยบายเสร็จแล้วเนี่ยผมคิดว่าท่านต้องเหยียบคันเร่งละ
อ่าครับ
เหยียบคันเร่งแล้วสิ่งหนึ่งที่อยากอยากจะให้ทางรัฐบาลชุดนี้รีบดำเนินการก็คือปัญหาเร่งด่วนระดับพื้นฐานเลยเนี่ยการการที่จะแก้ไขปัญหาได้ผมไม่อยากให้รัฐบาลเนี่ยนั่งรอแต่รายงานจากราชการ คณะรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีที่รับผิดชอบนั้นควรจะออกนอกนอกจุดศูนย์กลางแห่งอำนาจไปพบประชาชนในพื้นที่รับรู้ปัญหาจริงๆแต่ก็ระวังนิดนึงว่าเวลาเข้าไปในพื้นที่แล้วเนี่ยไม่อยากให้เกิดสภาพปัญหาแบบในอดีตดั้งเดิมนะครับคือประเภทที่
อือฮึ
เห็นไม่ได้เห็นข้อเท็จจริงนะฮะคือผมคิดว่าน่าจะหากระบวนการและวิธีการที่ไปพบปัญหาและแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ
อืมครับ
ส่วนในระยะยาวเนี่ยระยะยาวในที่นี้หมายความว่า ถ้าเผื่อรัฐบาลชุดนี้ต้องการแก้ไขปัญหา อย่ารอไอ้หนทางหรือแนวทางการปฏิรูปบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านสามารถที่จะวางรากฐานวางแนวทางต่อไปได้เช่น ยกตัวอย่างเช่นคสช.เคยหรือพลเอกประยุทธ์เองท่านเคยพูดถึงเรื่องของ หลักค่านิยมหนึ่งโหลหรือค่านิยมสิบสองประการเนี่ย
ฮะ
ขณะนี้ยังไม่เห็นรูปธรรม
ครับ
ในค่านิยมสองประการนั้นบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องวางรากฐานและมันเป็นฐานสำคัญของระบอบประชาธิปไตย
อืมฮึ
ทำอย่างไรที่จะให้สิ่งเหล่านี้เป็นจริงได้นี่เพียงแค่หนึ่งอย่างนะครับที่คสช.
ครับ
สัญญาไว้กับประชาชน
อาจจะเป็นแค่สามเดือนยังยังไม่ได้เห็นสักเท่าไหร่นะฮะแต่คราวนี้มีเวลาเต็มที่แล้วอาจารย์วิบูลย์พงศ์ครับต่อเนื่องจากที่อาจารย์ตระกูลว่าเมื่อสักครู่นี้วันนี้จากการแถลงของคุณวิษณุรองนายกรัฐมนตรีนะก็บอกว่าแหล่งที่มาของนโยบายชุดนี้เนี่ยมีสี่ห้าแหล่งแหล่งที่ห้าเนี่ยนะครับก็คือว่าประเด็นเรื่องของความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชนเอาละนี่อาจจะเป็นการแสดงเจตจำนงว่าคสช.หรือคณะรัฐมนตรีชุดนี้กำลังที่จะทำงานเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนแต่ด้วยกระบวนการที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้และที่จะจะจะเกิดขึ้นต่อไปนะครับอาจารย์มองว่า
อืม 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 อืม
เขาคสช.หรือคณะรัฐมนตรีชุดนี้เนี่ยเขารู้ว่าความต้องการของประชาชนจริงๆมันคืออะไรและมันเป็นเป็นทิศทางที่ถูกต้องแล้วหรือยัง
คืออย่างนี้ผมอยากจะเรียนเสริมที่ท่านอาจารย์ตระกูลพูดเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นด้วยนะฮะคือปัญหาที่มันเป็นประเด็นต่างๆตรงนี้มันเป็นปัญหาเฉพาะหน้าซึ่งซึ่งก็ต้องแก้ไขจริงแต่รัฐบาลนี้ก็บอกแล้วว่ารัฐบาลนี้จะเข้ามาชั่วคราวเพื่อนำไปสู่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งถาวร
ครับ
ต่อไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากได้หรือผมเห็นอยากเห็นรัฐบาลนี้ทำก็คือว่าอยากจะให้รัฐบาลนี้เข้ามาทำในสิ่งซึ่งรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งทำไม่ได้
อือฮึ
นะฮะนั่นก็คือว่าวางรากฐานไม่เพียงแต่แก้ปัญหาในแง่ของ เฉพาะหน้าแต่วางรากฐานในแง่ของการที่ว่าหลักการแก้ไขกฎหมายทำให้ชัดเจนที่จะไม่ให้อย่างยกตัวอย่างเช่นอาอาจจะมีการที่ข้าราชการในต่างจังหวัดอาจจะ เอาเปรียบชาวบ้านอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะหรือว่าในในกรณีต่างๆก็ตามซึ่งชาวบ้านไม่มีโอกาสที่จะต่อสู้ในระดับคน รากหญ้าอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะมีอะไรไหมที่จะสามารถแก้ไขหรือว่าทำในระบบราชการให้มันเป็นวางรากฐานไปเป็นการแก้กฎหมายหรือว่าแก้โครงสร้างเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ถ้ามันเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยมันก็จะต้องมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องทางฝ่ายเกี่ยวข้องทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยมันก็จะล่าช้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมใจผมเนี่ยผมอยากเห็นรัฐบาลนี้เมื่อเชื่อมั่นว่าทำโดยสุจริตเพื่อประเทศชาตินะก็คงไม่ต้องคำนึงถึงเสียงต่อต้านมากนะเพราะแน่นอนฮะคงไม่มีใครสามารถจะทำอะไรพอใจของทุกฝ่ายได้มันต้องมีฝ่ายที่ที่ไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลนี้มองว่าอะไรก็ตามที่เป็นผลประโยชน์ส่วนรวมผลประโยชน์โดยมากของประเทศชาติและทำตรงนั้นได้ผมว่าตรงนี้เป็นจุดที่รัฐบาลนี้จะต้องทำก็กลับไปถามที่เป็นประเด็นที่พูดขึ้นมาว่ารัฐบาลจะจะจะรู้ตรงนี้ได้ยังไงผมคิดว่า
ครับ ครับ
รัฐบาลคงจะต้องรัฐบาลคงจะต้อง ยอมรับหรือว่าให้มีการอาจให้มีคนที่มาจากทางด้าน ในจุดนะฮะในพื้นฐานหรือในต่างจังหวัดที่เขามีปัญหานั้นเข้ามาให้ข้อให้เข้ามาให้ให้ข้อมูลบ้างไม่ใช่ จากคนของรัฐบาลแต่อย่างเดียวนะฮะอันนี้รัฐบาลก็จะได้รับฟังแต่ฝ่ายเดียวผมคิดว่าการที่มีการวิจารณ์การติบ้างอะไรบ้างเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำไปเพื่อให้เห็นว่าการดำเนินนั้นเดินทางไปถูกต้องหรือไม่อย่างไรก็ตามเนี่ยรัฐบาลก็มีอำนาจเด็ดขาดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมีแต่ละฝ่ายมาให้ความคิดเห็นที่แตกต่างกันบ้างหรือว่าเจ้าของผู้ร้องทุกข์ในท้องถิ่นเองออกมาบ้างเนี่ยก็จะได้เห็นภาพที่ชัดเจนนะผมว่าถ้าเปิดตรงนี้เข้ามาได้เนี่ย
ครับ
นะฮะรัฐบาลจะสามารถที่จะได้ข้อมูลจากพื้นฐานที่แท้จริงแล้วก็จะนำไปสู่การแก้ไขที่ดีครับ
ที่ที่ถูกต้องที่ถูกทางได้นะครับอาจารย์ตระกูลครับก่อนหน้านี้คสช.ก็เปิดกว้างรับฟังจากหลายฝ่ายนะครับไปกันที่กระทรวงกลาโหมไปเล่าให้ฟังรับข้อมูลทั้งอาจารย์ทั้งประชาชนเยอะแยะไปหมดนะครับ
ครับ ครับ
การกระบวนการรับฟังที่ว่านี้นะครับก็ก็ดีที่หลายคนก็บอกว่าดีเพราะว่าฟังอย่างรอบด้านแต่ฟังแล้วเนี่ยก็อย่างที่อาจารย์วิบูลย์พงศ์ว่าก็ไม่มีใครที่เห็นอาจจะเห็นตรงกันข้ามเรื่องพลังงานเรื่องอะไรก็เป็นตัวอย่าง
ครับ
อาจารย์คิดว่าการเปิดกว้างรับฟังเนี่ยจะเป็นปัญหาไหมครับถ้าในวันใดวันหนึ่งที่ รัฐบาลชุดนี้จะต้องตัดสินใจไปในทางใดทางหนึ่ง
การการเปิดกว้างในการรับฟังความเห็นเนี่ย แนวทางในการปฏิบัติของทางทหารแนวทางในการปฏิบัติของฝ่ายการเมืองหรือแนวทางการปฏิบัติของกลุ่มภาคประชาสังคมหรือนักวิชาการเนี่ยมันมีแนวทางที่แตกต่างกันนะครับของของทหารเองเขาอาจจะมีรูปแบบลักษณะขององค์กรเขาที่จะฟังแบบนั้นอย่างไรก็ตามทีครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็แล้วแต่ ปัญหาที่ได้มาเนี่ย ก็ต้องหาทางแก้นะครับหรือว่าอย่าพยายามมองข้อมูลที่ได้มาจากบุคคลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งว่าจะเป็นข้อมูลที่หวังผลในเชิงลบหรือว่าข้อมูลที่หวังผลในการที่จะ ทำลายความเชื่อมั่นหรือทำลายความชอบธรรมของฝ่ายรัฐบาลนะครับข้อมูลที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่ารับฟังนะครับและก็อย่าอย่า ให้ข้อมูลมันไหลมาทางเดียวโดยจะต้องไปไปแบบที่เคยทำมาในช่วงสามเดือนหลังการรัฐประหารแต่ควรเปิดกว้างครับ ข้อมูลที่เปิดกว้างในทุกๆทางเนี่ยผมคิดว่าเสียงสะท้อนแม้แต่เพียงแค่จิ้งจกทักเนี่ยก็ต้องต้องขบต้องคิดนะครับว่า สิ่งที่รัฐบาลจะทำต่อไปมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นถ้าเผื่ออะไรทำได้รัฐบาลก็ต้องรีบแถลงว่าทำอะไรที่ทำไม่ได้ก็ควรจะบอกว่ามันมีเหตุมีผลอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องข้อมูลข้อมูลในการรับฟังเนี่ยขณะนี้ทุกคนหวังนะครับว่า ถ้ามีรัฐบาลแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นรัฐบาลที่ไม่ใช่มาจากการเลือกตั้ง แต่ว่าเป็นรัฐบาลที่เฉพาะกิจเฉพาะการเนี่ยก็ควรจะเปิดโอกาส เปิดโอกาสให้บุคคลทุกคนนั้นได้ร่วมเสนอความเห็นเพราะฉะนั้นผมผมเห็นด้วยกับท่านอาจารย์วิบูลย์พงษ์เนี่ยที่ว่ามันจะมีวิธีการใด ที่จะให้ประชาชนเนี่ยเข้ามานะครับเพราะว่าเพราะว่าตัวสภานิติบัญญัติแห่งชาติมันก็ไม่ใช่สภาที่สะท้อนเสียงของประชาชนระดับล่าง
อือฮึ
นะครับสภาปฏิรูปเอง
ใช่ไหมครับสภาปฏิรูป
ก็ก็ ก็มีส่วนเดียวส่วนน้อยมากซึ่งสภาปฏิรูปเองผมก็ยัง ไม่ค่อยมั่นใจนักว่าโจทย์ที่สภาปฏิรูปเนี่ยจะนำมาคิดมาพิจารณาเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
มันจะมาฐานจากระดับล่างได้มากแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อทั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติและสภาปฏิรูปเนี่ยไม่อาจที่จะทำหน้าที่แบบสภาผู้แทนราษฎรทั่วๆไปได้
อือฮึ
ครับ
อันนี้หมายถึงทั่วๆไปไม่ใช่แบบชุดที่แล้วนะครับแบบทั่วๆไปที่จะสะท้อนปัญหาของประชาชนเนี่ยผมคิดว่าการออกไปพบปะประชาชนในพื้นที่ต่างๆโดยผู้นำรัฐบาลโดยรัฐมนตรีเองนะครับแล้วก็รับฟังและประชาชนเข้าพบมองประชาชนนั้นคือผู้ที่จะให้ข้อมูลมองประชาชนว่าคือผู้ที่เขาเดือดร้อนเขาต้องแก้ไข
อือฮึ อืม
อืม
อย่ามองว่าสิ่งที่ประชาชนให้ข้อมูลและคัดค้านต่อแนวทางที่รัฐบาลอยากจะทำเป็นศัตรู
อืม
ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยมันจะไม่จบ
ครับ
นะครับ
ความต้องการของประชาชนฟังดูง่ายๆนะฮะแต่จริงๆแล้วมีมีประเด็นที่จะต้องละเอียดอ่อนแล้วก็ประเด็นที่อ่อนไหวพอสมควรเลยทีเดียว
อือฮึ อือฮึ
อาจารย์วิบูลย์พงศ์ครับปัจจัยภายนอกประเทศก็สำคัญกับรัฐบาลชุดนี้นะครับ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าตาของคณะรัฐมนตรีที่มีทหารอยู่เนี่ยนะครับก็ประเทศในซีกประชาธิปไตยก็อาจจะไม่ค่อยที่จะ
ครับ ครับ อือฮึ
รู้สึกไม่ค่อยสบายใจนักเนี่ยนะครับอาจารย์คิดว่าประเด็นนี้จะมีผลอย่างไรไหม
อือฮึ ครับขออนุญาตนิดหนึ่งขอขอเสริมท่านอาจารย์ตระกูลตรงประเด็นที่เรื่องเสียงประชาชนนิดหนึ่งนะผมคิดว่าจุดหนึ่งนะครับอาจารย์ที่ทางทหารจะทำได้ก็คือว่าทหารเนี่ยเป็นองค์กรที่มีระเบียบที่สุดแล้วก็มีมีกระจายอยู่ทั่วประเทศไทยนะครับมองในส่วนหนึ่งก็คือจะมีทหารอยู่แทบจะทุกจังหวัดในประเทศไทย
ครับ
ถ้าสามารถใช้ทหารที่อยู่ในต่างที่ต่างๆเนี่ยเป็นผู้ให้ข้อมูลบ้างเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะได้ระดับถึงประชาชนพอสมควรเพราะทหารเนี่ยเขาเข้าไปคลุกคลีกับประชาชนช่วยน้ำท่วมช่วยอะไรต่ออะไรก็ตามเพราะฉะนั้นแทนที่จะต้องไปตั้งหน่วยงานใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะใช้ทหารในในในหน่วยงานนี่ฮะที่มีอยู่ในแต่ละในแต่ละท้องที่เนี่ยอาจจะช่วยได้อันนี้ในประเด็นที่ผมอยากเสนอขึ้นมานะทีนี้ในส่วนที่ที่ถามเรื่องหน้าตารัฐบาลเนี่ยคือก่อนเออก่อนขอโทษก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องเข้าใจว่า
ครับ ฮะ
ในแง่ของประเทศตะวันตกเนี่ยนะฮะ แน่นอนฮะเขามองภาพการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยเป็นเรื่องลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยรอให้เราจะอธิบายว่าเหตุการณ์ประเทศไทยเป็นยังไงมายังไงทำอะไรเนี่ยเขาก็ฟังได้แต่เขาก็ก็ก็อย่างนั้นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นจุดที่ที่ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามเนี่ยรัฐบาลคงจะต้องตระหนักว่านี่คือนี่คือความเป็นจริงที่ที่ต่างประเทศ ทราบอยู่เพราะฉะนั้นทำยังไงเราจึงทำให้ภาพนี้ค่อนข้างจะ ไปในทางที่ดีขึ้นได้แน่นอนหนึ่งการประชาสัมพันธ์การชี้แจงเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องทำอยู่อันนี้อันนี้ผมเห็นด้วยในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่า ถ้าคณะรัฐมนตรีเนี่ย มีความเป็น เป็นรูปแบบของพลเรือนมากขึ้นผมไม่รู้จะพูดยังไงดีนะฮะ มีผู้แบบเป็นรูปแบบของพลเรือนมากขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะทำให้ได้รับการยอมรับมากขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในแง่ของ ถ้าพูดตรงๆเนี่ยถ้าจะเป็นในแง่ของรัฐบาลที่อาจจะยังมีกฎอัยการศึกอะไรอย่างนี้อยู่เป็นต้นเนี่ยมันก็จะมีทั้งกฎหมายมีทั้งประกันภัยที่ที่ห้ามไม่ให้การลงทุนเกิดขึ้นอะไรก็ตามนะในนี้ผมยอมรับว่ามันกระทบนะฮะก็แน่เดียวกันแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็เชื่อว่ารัฐบาลเนี่ยก็มองอยู่พอสมควรเหมือนกันว่าถ้า ยกตัวอย่างว่ายกเลิกกฎอัยการศึกไปโดยเร็วนะฮะอาจจะช่วยให้มีการลงทุนเกิดขึ้นแต่ถ้านำตรงนั้นนำไปสู่ปัญหาการขัดแย้งขึ้นมาใหม่ อันนี้มันก็จะไม่จบเพราะฉะนั้นผมก็ค่อนข้างจะเชื่อใจนะฮะว่ารัฐบาลเนี่ย โดยเฉพาะท่านพลเอกประยุทธ์คงจะมองจุดนี้แล้วนะฮะว่าพิจารณาจุดนี้แล้วแต่แต่ผมว่าจุดที่ดีที่สุดก็คือว่าต้องพยายามลบภาพความเป็นทหารออกคราวนี้ลบยังไงฮะคือการบริหารแบบเป็นทหารกับการบริหารแบบเป็นพลเรือนเนี่ยผมคิดว่าคนละแนวกันนะฮะการบริหารแบบเป็นทหารเนี่ยท่านทั้งหลายที่มันเป็นรัฐมนตรีนั้นท่านเคยชินมาตลอดชีวิตนะฮะท่านก็จะค่อนข้างจะ พูดง่ายๆว่ามีความสบายใจกับการบริหารแบบนั้นเพราะท่านมีความรู้สึกว่าท่านสามารถจะเข้าใจในดังนั้นได้ แต่ประชาชนเนี่ยไม่ใช่ทหารคือภาษาอังกฤษบอกไม่ใช่ captive audience ก็คือว่าไม่ใช่ว่าจะต้องรับฟังอย่างเดียวเขามีความคิดความมีอะไรของเขาเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลสามารถที่จะรับฟังนะฮะแล้วก็เปิดกว้างพอสมควรไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยแต่อย่างน้อยๆเนี่ยไม่ใช่ว่า ห้ามไปหมดอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตรงนี้จะช่วยทำให้ภาพพจน์ออกไปดูดีขึ้นโดยเฉพาะสื่อก็จะมีโอกาสได้ชี้แจงออกไปว่าอ๋อมีการรับฟังบ้างมีการออกมาแถลง ถ้าไม่เห็นด้วยก็มีการแถลงมาว่าเหตุผลที่ทำไม่ได้เพราะอะไรอาจเหตุผลบางอย่างที่อาจจะเป็นเหตุผลลับทางทหารอาจจะต้องบรรยายให้ประชาชนทราบเพราะตอนนี้ท่านเป็นรัฐบาลท่านไม่ได้เป็นเป็นทหารอย่างเดียวเพราะฉะนั้นถ้ามีตรงนี้ได้เนี่ยคือบางทีเนี่ยฮะเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป็นเรื่องมีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่า ประชาชนไม่ทราบว่าคืออะไร
อืม
ทหารมีข้อมูลมากมายและข้อมูลของท่านนั้นลึกซึ้งกว่าเราเยอะเราเราไม่มีข้อมูลตรงนั้นแต่ถ้าท่านเผยบางส่วนบางอย่างให้เห็นว่าตรงนี้ยังทำไม่ได้เพราะอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆเนี่ยผมว่าประชาชนจะเข้าใจนะรับทราบ
อืม เมื่อมาสวมสวมหมวกเป็นรัฐมนตรีแล้วก็คงต้องปรับปรับความเป็นนายทหารออกไปในในใน
อ่าใช่ ถูกต้อง น้อยหน่อยน้อยหน่อยนะลดลงครับครับใช่ครับ
ในลดลงลดลงน้อยหน่อยนะครับอาจารย์ตระกูลครับ คงจะมีปัญหาความไม่สบายใจของประเทศต่างประเทศมากเกี่ยวกับรัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจเนี่ยนะครับแต่ที่แล้วแต่เท่าที่ผ่านมามันก็มีข่าวคราวที่ มีผู้นำแต่ละประเทศมาเข้าพบนะครับแล้วก็มีท่าทีชื่นมื่นดูแล้วดีกว่าในช่วงที่เป็นรัฐบาลบางช่วงด้วยซ้ำไปเนี่ยนะครับขณะเดียวกันก็มีนักธุรกิจอะไรเข้ามาอาจารย์มองว่าในเชิงบวกมันมีไหมฮะ
เนี่ยผมผมคิดว่า
แล้วมันเป็นบวกจริงหรือเปล่า
ถ้าเผื่อสถานการณ์การเมืองข้างในมันนิ่ง แต่ว่าลักษณะของรูปแบบของของรัฐบาลเองเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นที่ถูกใจของประเทศประชาธิปไตยเขา มันอาจจะต้องมีการแยกกันระหว่างไอ้ตัวรูปแบบที่ที่ตาม ระเบียบปฏิบัติของประเทศประชาธิปไตยที่เขาเป็นเป็นมหาอำนาจหรือเป็นประเทศที่ชั้นนำเลยเขาเนี่ยเขาต้องแสดงรูปแบบนั้นออกมา แต่ว่าในเชิงเศรษฐกิจในเชิงการลงทุนเนี่ยผมคิดว่าเขาแยกกัน
อืม
นะครับเราเราจะสังเกตเห็นได้ว่าในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นแบบนั้น เพียงแต่ว่า รัฐบาลเองเนี่ย สร้างเสถียรภาพและความสงบและความมั่นคงภายในประเทศได้ไหม
อืม
ทำให้นักลงทุนทั้งหลายก็เกิดความมั่นใจว่าเป็นอย่างนั้นเพราะเพราะว่า นักลงทุนหรือหรือชาวต่างชาติเนี่ยผมคิดว่าเขามองการเมืองไทยออกว่าไม่ว่าการเมืองไทยจะอยู่ภายใต้ระบบใดระบบใดก็แล้วแต่ ถ้าเผื่อการเมืองมันนิ่งนะครับไม่มีปัญหาอะไรต่างๆนโยบายมันไม่เคยเปลี่ยน
อืม
นโยบายจะเดินไปอย่างนี้เดินไปเรื่อยแต่ถ้าเผื่อเป็นระบอบประชาธิปไตยแต่ว่ามันก็มีปัญหาความขัดแย้งกันอย่างมากและมีปัญหาในเชิงนโยบายว่าไม่แน่นอนหรือมีปัญหาว่านโยบายนั้นมันแฝงไว้ด้วยวาระซ่อนเร้นแฝงด้วยการคอร์รัปชันผมคิดว่านักลงทุนก็คงไม่สบายใจเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของภาพพจน์ต่อต่างประเทศนั้นเนี่ย
อืม
ผลงานและแนวทางในการปฏิบัติที่คสช.ได้วางเอาไว้ว่าเป็นโรดแมประยะที่หนึ่งระยะที่สองระยะที่สามถ้าเดินไปตามนั้นมันก็ค่อยๆลดลงนะครับ
อืม
ไม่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 ต้องไปวิตกกังวลมากนักแต่พยายามทำให้ได้ตามเป้าและก็พยายามสร้างผลงานในการที่จะบริหารประเทศโดยเฉพาะอย่างที่ท่านอาจารย์วิบูลย์พงศ์วิบูลย์พงศ์บอกว่าอะไรที่รัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้งทำไม่ได้และมันเป็นปัญหาหลักของประเทศเลย
อือฮึ
ช่วงเวลาหนึ่งปีเนี่ยท่านต้องทำก่อน
อือฮึ
ท่านต้องถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องทำคู่ขนานกันเพราะว่าสภานิติบัญญัติแห่งชาติขณะนี้เนี่ยไม่ต้องเสียเวลามาก
อืม
ครับ
นะครับท่านก็ใช้เหตุผลในการพิจารณากฎหมายอะไรที่มันออกยากแต่มันมีประโยชน์ท่าน
อืม
ครับ
ก็ออกได้
อ่า
นะครับส่วนการแก้ไขปัญหาประชาชน
ใช่ อืม
ท่านต้องไม่ลืมนะ
อืม
อ่าฮะ
ท่านต้องลงไปทำให้ได้
ต้องทำในสิ่งที่รัฐบาลพลเรือนทำไม่ได้ถึงจะ
อืม
ครับ
เป็นข้อพิสูจน์ตัวเองว่าจะสอบผ่านหรือไม่อาจารย์วิบูลย์พงศ์ครับเรื่องของ
ครับ
คำว่าประชานิยมเนี่ยนะฮะที่รัฐบาลหลายๆชุดก็
อืม อืม
ใช้กันอยู่เนี่ยนะครับอาจารย์คิดว่าในรัฐบาลที่มีทหารครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ เขาเขาจะเขาจะทำยังไงดำเนินการอย่างไรต่อประชานิยมประชาประชานิยมมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะฮะแต่ที่แน่ๆก็คือว่าซื้อใจประชาชนได้
ครับเอาอย่างนี้นะฮะผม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 มองอย่างนี้นะฮะคือ เรื่องประชานิยมเนี่ยนะฮะ รัฐบาลที่ประเทศเป็นประชาธิปไตยแล้วก็ทำนะฮะ การหาเสียงไม่ว่าจะเป็นพรรคริพับลิกันหรือพรรคเดโมแครตก็ก็มีลักษณะ ประชานิยมมากพอสมควรประเด็นที่สำคัญคืออย่างนี้ฮะบางทีเนี่ยรัฐบาลไทยที่ที่ผ่านๆมาเนี่ยแคร์กับคำพูดแคร์กับไอ้ไอ้หรือไปไปจริงไปแคร์กับคำพูดตรงนี้มากเกินไปประเด็นที่สำคัญก็คือว่าเวลาทำเนี่ยเรามีเป้าหมายไหมคืออะไรถ้าทำตรงนั้นเนี่ยประชานิยมแต่เป็นประโยชน์ต่อคนส่วนมากของประเทศทำไปครับ ถึงแม้มันจะเป็นประชานิยมแต่เป็นประโยชน์เสียงส่วนมากของประเทศต้องเพราะว่าถ้าถ้าคืนแคร์กับเสียงตรงนี้แคร์กับเสียงตรงนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นอย่างที่ผมได้เรียนว่ารัฐบาลนี้มาด้วยเป็นรัฐบาลที่ไม่ต้องพึ่งเสียงจากพูดง่ายๆการเลือกตั้งในข้อได้เปรียบนะฮะเหมือนกับรัฐบาลอาจจะเป็นรัฐบาลอย่างที่ ประเทศที่เคยลีกวนยูเคยมีมาหรือว่า มหาเถรเคยเป็นอะไรก็ได้อย่างนิดๆหน่อยๆคือคือมีข้อได้เปรียบตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลมีเป้าหมายว่าทำตรงนี้แล้วเนี่ยมันเป็นประโยชน์ของเสียงคนข้างมากของประเทศยกตัวอย่างง่ายๆประโยชน์ที่เกิดกับรากฐานรากของคนนะนะฮะรากหญ้าฐานรากของคนอะไรที่ให้เขาเคยเสียเปรียบอยู่ให้เขาได้ประโยชน์จากตรงนี้มากขึ้นอาจจะมองว่าเป็นประชานิยมนะฮะแต่ถ้าเขาได้ไหมครับถ้าเขาได้ตรงนั้นแล้วเป็นประโยชน์เสียงข้างมากของประเทศอธิบายตรงนั้นผมว่าทำไปไม่เป็นไร
ฮะ แต่แต่ที่เพราะที่ผ่านมาเป็นประชานิยมก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่านี่แหละทำให้เกิดความเสียหายของประเทศเปิดช่องให้คอร์รัปชันแต่เสร็จแล้วผู้ที่ไปควบคุมอำนาจมาแล้วมาบริหารก็มาทำประชานิยมในสิ่งที่มีข้อวิพากษ์วิจารณ์อาจารย์ก็คิดว่ามันก็ก็ก็ไปได้
ก็นี่ไงฮะ ก็นี่แหละฮะ ฮะ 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 ก็ต้องตอบตรงนั้นให้ได้ที่ทำแล้วตรงนั้นเนี่ยมันได้จากผลประโยชน์จากการทุจริตตรงนั้นหรือเปล่าหรือว่าประชาชนในส่วนรากหญ้านั้นได้จริงๆตรงนี้มันตอบได้เนี่ยฮะ
ฮะ ใครได้ประโยชน์นะฮะอืม
ใครได้ประโยชน์ครับตรงนี้ถ้าตรงนี้เป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าข้อเท็จจริงมันฟ้องตัวเองอยู่แล้ว
ครับอาจารย์
คือคืออย่าอย่าไปอย่าไป ตกใจมากกับเรื่องพวกอย่างนี้
ฮะอาจารย์ตระกูลมองยังไงครับประชานิยม
คือคือประชานิยมมันไม่ไม่ได้เพิ่งมีมาในรัฐบาลจากการเลือกตั้ง
ครับ
เราต้องมองดูว่านโยบายนั้นเนี่ยเป็นนโยบายที่ให้ประโยชน์แก่ระดับรากหญ้ามากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะระดับรากหญ้าประชาชนที่ไม่เคยได้รับการดูแลจากรัฐเลย
ใช่ อือฮึ
ประเด็นนี้เนี่ยนโยบายประชานิยมนั้นต้องมองที่ว่า
อือฮึ
ผลที่ประชาชนได้
อือฮึ
คุ้มกับสิ่งที่รัฐลงทุนไปหรือไม่ประการที่หนึ่งนะครับมันอาจจะไม่คุ้มแต่ว่าผลตอบแทนนั้นประชาชนไม่เคยได้สิ่งนั้นเลยอันนี้เราต้องยอมในระดับหนึ่งประการที่สองจะต้องไม่มีนักการเมืองไปไปตักตวงผลประโยชน์จากนโยบายประชานิยม
ใช่ อือฮึ
ไม่มีข้าราชการไปตักตวงผลประโยชน์จากประชานิยม
อือฮึ
หรือถ้าเผื่อในนโยบายนั้นเนี่ยมันมีทางเลือกอื่นที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นไอ้ตัวรัฐบาลเองเนี่ยจะต้องพิจารณาและตัดสินตรงนี้ให้รอบคอบ
อือฮึ
และก็ต้องอธิบายให้ประชาชนได้รับรู้อธิบายให้ได้รับรู้ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมถึงเป็นอย่างนี้
อือฮึ
ยกตัวอย่างครับอย่างเช่นกรณีที่มีเรื่องอยู่เนี่ยก่อนประชุมครมมีปัญหาเรื่องห้องประชุมอย่างนี้
อือฮึ
ซื้อซื้อไมค์ราคาแพงอย่างนี้
อ่าไมโครโฟน
อือฮึ
อธิบายได้
สาย ฮะ
นะครับ
อ่า
อธิบายด้วยเหตุและผล
อือฮึ
อย่านิ่งเฉยถ้าเผื่อมันไม่ถูกต้องก็ปรับเปลี่ยนนโยบายทุกนโยบายนะครับมันผิดพลาดได้
ฮะ
อือฮึ
ถ้าผิดพลาดแล้วฟังเสียงวิจารณ์ ต้องฟังเสียงคนที่เขาวิจารณ์ถ้าเห็นว่าสิ่งที่วิจารณ์นั้นมันถูก
อือฮึ
ก็ปรับแก้ได้ไม่ใครว่านะครับ
อือฮึ
นโยบายนั้นไม่ได้หมายความว่าคุณออกมาแล้วคุณทำแล้วจะต้องบรรลุเป้าหมายตามนั้นทุกอย่าง
อืม
เมื่อมันบกพร่องมันผิดพลาด
ครับ
ก็ปรับแก้
อืมอาจารย์วิบูลย์พงษ์มองว่า
ครับ
ขออนุญาตเรียนเสริมตรงนี้นิดหนึ่งได้ไหมครับนิดเดียวฮะคือผมมองว่าอย่างนี้ฮะ
ครับ ฮะ
คือระบบประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะที่มัน work มาในตะวันตกเนี่ยเพราะว่าคนเสียงข้างมากของประเทศเนี่ยเป็นชนชั้นกลางเพราะฉะนั้นผลประโยชน์มันก็สอดคล้องกันผลชั้นกลางเป็นเสียงข้างมากของประเทศนั้นคือการเจตนาของระบบประชาธิปไตยเมื่อมาใช้ในระบบประเทศไทยซึ่งโครงสร้างของประชาธิปไตยเป็นเหมือนพีระมิดเพราะฉะนั้นฐานรากเนี่ยมันกว้างกว่าตรงกลางนะผลประโยชน์ของชนชั้นกลางอยู่ตรงกลางของพีระมิดนะฮะหรือว่าสามเหลี่ยมแต่ว่าของชนชั้นรากหญ้าอยู่ตรงข้างล่างเหตุผลที่เกิดความขัดแย้งมาที่ผ่านมาก็เพราะว่าชนรากหญ้ามองว่าชนชั้นกลางที่อยู่ตรงกลางเนี่ยได้ประโยชน์มากกว่าเพราะฉะนั้นนะถ้ารัฐบาลสามารถที่จะทำอย่างที่ท่านอาจารย์ตระกูลพูดได้นะว่าให้คนชั้นล่างเนี่ยหรือว่าคนที่รากหญ้าเนี่ยและคนชั้นฐานรากเนี่ยเขามองเห็นว่าเขาก็ได้รับประโยชน์จากการกระทำของเขาพอสมควรรัฐบาลให้การดูแลเขาโดยการเท่าเทียมกัน
ครับ อืม
ผมว่าอันนี้มันก็จะขจัดปัญหาความขัดแย้งอะไรออกไปได้เพราะว่าก็คงไม่มีใครอยากจะมานั่งขัดแย้งถ้าเขาคิดว่าเขาได้รับความเป็นธรรม
อืม
นะฮะเพราะอันนี้นี่คือจุดที่ผมอยากจะเรียนเสริมตรงนั้นนะครับ
ครับ อืมอาจารย์ครับอาจารย์มองว่าหนึ่งปีหลังจากนี้ที่คสช.บอกว่ามีรัฐบาลแล้วก็จะใช้เวลาหนึ่งปีเนี่ย
ครับ ครับ
เราเราจะเห็นอะไรในหนึ่งปีนี้และหนึ่งปีนี้มันจะจัดการอะไร ที่หลายคนบอกว่ามันเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างที่ผ่านมาอย่างที่ไม่มีใครอยากให้เกิดแล้วมันไม่เสียของเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเราจะเห็นอะไรไหมฮะในหนึ่งปีนี้
ครับ ครับ ครับผมมองอย่างนี้นะฮะคือผมมองว่ารัฐบาลนี่มีเวลาน้อยปีหนึ่งเนี่ยแก้ปัญหาถ้าแก้ในประเด็นต่างๆไม่จบไม่จบนะฮะผมคิดว่าต้องแก้ที่หลักการต้องแก้ที่กฎหมายต้องแก้ที่อะไรที่เห็นว่าจะแก้ไขปัญหานั้นต่อไปได้คือสร้างให้มันยั่งยืน ให้มันยั่งยืนนะฮะเช่นอย่างที่บอกว่ากฎหมายอะไรบางอย่างที่มันยากแต่จำเป็นต้องมีอย่างนี้เป็นต้นนะก็ต้องมีนะฮะเพื่อที่ว่าหลังจากที่รัฐบาลนี้ไปแล้วเนี่ยนะฮะรัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ยจะได้มีตัวป้องกันไว้ไม่ให้สิ่งที่มันเคยเป็นความผิดซ้ำซากเกิดขึ้นได้ไปก่อนตอนนี้เนี่ยก็มีคนคิดว่าอ้าวไม่เป็นไร
ครับ อืม
รัฐบาลที่เขาฟิตไปก่อนปีหนึ่งเดี๋ยวพอมีรัฐบาลเลือกตั้งแล้วก็ก็เปลี่ยนกันใหม่
อืม
คือถ้าตราบใดเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็จะวนเวียนวัฏจักรนี้กลับมาใหม่
ครับ
นะครับอันนี้เป็นครั้งนี้และก็มีการพูดกันเสมอๆว่าไม่อยากให้เสียของ
อ่าฮะ
นะไม่อยากเสียของ
ไม่อยากเสียของก็ต้องก็ต้องทำทำอย่างนี้นะครับ
ไม่อยากเสียของ ถ้าไม่อยากเสียของเนี่ยก็คงจะต้องตรงนี้นะฮะอาจจะไม่อาจจะไม่เป็นที่ชื่นชอบมากมายนะแต่ว่าถ้าสามารถสร้างตัวนี้ไว้ได้เนี่ยมันจะเป็นหลักประกันต่อเนื่องไป
ครับ อ่า ครับอาจารย์ตระกูลคิดว่าหนึ่งปีนี่จะเห็นอะไรไหมและที่สำคัญก็คือว่าถ้ายังไม่เห็นอะไรและถึงตอนนั้นแล้วคณะรัฐมนตรีชุดนี้รัฐบาลชุดนี้ก็เห็นว่าถ้าไม่ทำต่อไม่อยู่ต่อเนี่ยมันก็จะเสียของเนี่ยอันจะหมายถึงว่าต้องอยู่ต่อต่อไปอีกหนึ่งปีหรือสองปีหรือกี่กี่ปีก็ตามเนี่ยนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศเราครับถ้าเกิดกรณีแบบนี้ขึ้น
คงคงจะหนึ่งปีบวกบวกบวกไม่ได้นะครับ
อ่า
ถ้าหนึ่งปีบวกบวกบวกนี่มีปัญหาแน่นะครับอย่างอย่างผมคิดว่าสิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำเนี่ย
อืม
มันมีโจทย์อยู่แล้วแล้วก็มีแนวทางอยู่แล้วเพียงแต่ว่าโจทย์และแนวทางที่ท่านปลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกสุรศักดิ์ท่านศึกษาเอาไว้เนี่ย
ครับ
โจทย์ตรงนั้นไม่ใช่หมายความว่าโยนให้สภาปฏิรูปแล้วรอให้มันจบสิ้นแล้วค่อยเอามาแก้ นะครับมันมันมันก็มีแนวทางว่าไอ้โจทย์ปัญหาทั้งสิบเอ็ดด้านบางเรื่องเนี่ยมันจะสามารถที่จะดำเนินการแก้ไขโดยตัวกฎหมาย ให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ยตรากฎหมายออกมาก่อนได้หลายอย่างมันมีข้อสรุปในตัวมันเองอยู่แล้วเพราะว่าไอ้โจทย์ที่ที่จะปฏิรูปเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างพูดมามากแล้วนะครับเพียงแต่ว่าไปสกัดและกลั่นกรองมาเพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะเวลาสามเดือนแรกของรัฐบาลในการบริหารประเทศเนี่ยถ้าเผื่อโจทย์นี้เข้าสู่สภาปฏิรูปสภาปฏิรูปก็ต้องพิจารณาว่าเรื่องเร่งด่วนที่จะมอบหมายให้รัฐบาลเนี่ยเป็นเหมือนการแก้ไขผ่านสภานิติบัญญัติแห่งชาติคืออะไร
ครับ อือฮึ
นะครับนั่นคือตัวกฎหมายกฎระเบียบส่วนสิ่งที่จะแก้ไขในเชิงของโครงสร้างทางรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยมันใช้เวลาเป็นเรื่องของสภาคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญไป
ครับ
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลเองต้องพิจารณาว่าหนึ่ง อะไรคือปัญหาเร่งด่วนที่ต้องทำต้องรีบทำทันทีภายในสามเดือนแรกคือปัญหาประชาชน
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
สองอะไรที่ต้องวางรากฐาน วางรากฐานนั้นก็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 คือตัวกฎหมายคือกฎระเบียบที่ต้องทำนะครับสามอะไรที่เป็นปัญหาใหญ่และเป็นปัญหาสำคัญของประเทศแต่ว่ารัฐบาลชุดที่แล้วทำไม่สำเร็จและจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจเพื่อวางแนวทางต่อไปข้างหน้าก็ต้องทำครับ
อือฮึ
ครับท่านผู้ชมครับคงจะพอมองเห็นเส้นทางนะครับของรัฐบาลชุดนี้นะครับคณะรัฐมนตรีชุดนี้ว่าจะเผชิญกับอะไรบ้างหลายเรื่องมีโจทย์หลายข้อเลยครับที่จะต้องตอบแล้วก็มีหลากหลายประเด็นที่จะต้องทำให้ได้ในช่วงระยะเวลาตามที่บอกไว้หนึ่งปีหรือจะกี่ปีก็ตามหลังจากนี้วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้กลับไปที่คุณณัฐฐาครับ